แบบฝึกหัด 1.21 หน้า 56 นะคะ ให้นักเรียนแสดงวิธีคิดและวิธีทำ ข้อที่ 1 นะคะ ครูมีเชือกยาว 12 เศษ3ส่วน5เมตร นำไปตัดให้นักเรียน 5 คน คนละ1เศษ4ส่วน5เมตร ครูเหลือเชือกยาวกี่เมตร โจทย์ให้นักเรียนแสดงวิธีคิดนะคะ จากโจทย์เราทราบว่าครูมีเชือกยาว 12 เศษ3ส่วน5เมตร นำไปตัดให้นักเรียน 5 คน คนละ1เศษ4ส่วน5เมตร และถามว่าครูเหลือเชือกยาวกี่เมตรนะคะ ขั้นที่ 1 นะคะ เราจะต้องหาก่อนว่า ครูตัดเชือกให้นักเรียน 5 คน คิดเป็นกี่เมตรนะคะ หลังจากนั้นนำเชือกที่ครูมีนะคะ ลบด้วยความยาวของเชือกที่ตัดให้นักเรียน 5 คน เราก็จะทราบว่าครูเหลือเชือกยาวกี่เมตรนะคะ ได้เป็นดังรูปนะคะ จากรูปถ้าให้รูปสี่เหลี่ยมยาวนี้นะคะ เป็นเชือกทั้งหมดที่ครูมีซึ่งก็คือ 12 เศษ3ส่วน5เมตร ส่วนสีเขียวนะคะ คือส่วนที่ตัดให้นักเรียน 5 คนนะคะ และส่วนที่เป็นสีขาวนะคะ ก็คือเชือกที่เหลือนะคะ ดังนั้นนะคะ เราจะนำเชือกที่มีทั้งหมดนะคะ ลบด้วย ความยาวของเชือกที่ตัดให้นักเรียน 5 คน เราก็จะทราบว่าครูเหลือเชือกกี่เมตรนะคะ วิธีทำค่ะ ครูมีเชือกยาว 12 เศษ3ส่วน5เมตร นำไปตัดให้นักเรียน 5 คน คนละ 1 เศษ4ส่วน5เมตร เราจะหาเชือกที่ตัดให้นักเรียน 5 คนก่อนนะคะ ว่ายาวเท่าไหร่ โดยนำ 5 คูณกับ 1 เศษ4ส่วน5นะคะ เชือกที่ตัดให้นักเรียน ยาว 5 คูณ 1 เศษ 4 ส่วน 5 ได้เท่ากับ 5 คูณด้วย เปลี่ยน 1 เศษ 4 ส่วน 5 ให้เป็นเศษเกินนะคะ 5 คูณ 1 ได้ 5 บวกอีก 4 เป็น 9 ได้เป็นเศษ 9 ส่วน 5 หน่วยเป็นเมตรนะคะ 5 กับ 5 ตัดทอนได้นะคะ เหลือ 1 ก็จะเหลือเป็น 1 คูณ 9 ส่วนด้วย 1 ได้เท่ากับ 9 นะคะ หน่วยเป็นเมตร ต่อไปเราจะหาว่าครูเหลือเชือกยาวกี่เมตรนะคะ ดังนั้น ครูเหลือเชือกยาว นำ 12 เศษ 3 ส่วน 5 ลบด้วย 9 นะคะ ได้เท่ากับ เปลี่ยน 12 เศษ 3 ส่วน 5 ให้เป็นเศษเกินนะคะ 12 คูณ 5 ได้ 60 60 บวก 3 เป็น 63 ได้เท่ากับ 63 ส่วน 5 ลบด้วย 9 หน่วยเป็นเมตรนะคะ 9 เป็นจำนวนนับนะคะ ดังนั้นเปลี่ยน 9 ให้เป็นเศษส่วน โดยนำ 5 คูณกับ 9 ทั้งตัวเศษและตัวส่วนนะคะ ก็จะได้เท่ากับ 63 ส่วน 5 ลบด้วย นำ 5 คูณกับเศษ 9 ส่วน 1 ทั้งตัวเศษและตัวส่วนนะคะ 9 คูณ 5 ได้ 45 1 คูณ 5 ได้ 5 ได้เป็นเศษ 63 ส่วน 5 ลบเศษ 45 ส่วน 5 ตัวส่วนเท่ากันแล้วนำตัวเศษมาลบกันนะคะ 63 ลบ 45 เหลือ 18 ได้เป็นเศษ 18 ส่วน 5 หน่วยเป็นเมตร เศษ 18 ส่วน 5 เป็นเศษเกิน เปลี่ยนเศษเกินให้เป็นจำนวนคละนะคะ 5 คูณ 3 ได้ 15 18 ลบ 15 เหลือ 3 ได้เป็น 3 เศษ 3 ส่วน 5 เมตร ดังนั้นคำตอบนะคะก็คือ 3 เศษ 3 ส่วน 5 เมตร